กำลังเดินทางด้วยรถไฟนะคะ ไปโคเปนเฮเกนค่ะ พาเอวามาเที่ยวโคเปนเฮเกนตอนกลางคืนนะคะ เขามีงานเทศกาลแสงสีเสียงนะคะ เดี๋ยวแอนจะเก็บภาพมาให้ทุกคนชมนะคะ เอวายืนอยู่ตรงข้ามแม่ ป้ายหน้าก็ถึงสถานีที่จะต้องลงแล้วนะคะ นัดกับพี่เปิ้ลไว้นะคะทุกคน พี่สาว พี่เข้ามาถึงก่อนหน้าแล้ว เราตกรถไฟมัวแต่หาที่จอดรถอยู่ คนสวยของแม่ไอไม่สบาย ลงรถไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวตามหาพี่ก่อน ต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานอาหารเย็นก่อนนะคะทุกคน โน่นพี่สาวเดินนำหน้าไปแล้ว อุ๊ย พี่สาวเขาจองร้านซูชิไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทานอาหารเย็นกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเดินไปดูไฟแสงสีเสียงต่อที่ถนนคนเดินโคเปนเฮเกนนะคะ สตอยอ๋อ เห็นแสงไฟนิดๆแล้ว ถึงแล้วโวมิซูชิ ว่างั้น วูมิซูชิ ไป เข้าร้านกันทุกคน ค่ะเจ๊
All you can eat, der er der sushi, ikke? All you can eat, der er der sushi, ikke?
Ja, ja.
Og jeg skal lige lære.
Uh.
สองแม่ลูกกำลัง round one
Vi vælger først.
<laughs> กำลังเลือกฟอร์กาดนะคะ
Jo, der er mere, men du skal jo kigge.
ขอเลือกอาหารก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะ Agurk. มี agurk แล้วก็มี
อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหมคะ หรือว่าไง อ๋อ no no โอเค มันมีอันนี้อยู่ โอเค เดี๋ยวเลือกทูนสเลดดีกว่า
Du siger bare til, hvis du har brug for hjælp. Skal Christian åbne?
Hvad er chili lip? Jeg vil gerne prøve den der chili lip.
Skal Christian åbne? Christian, vil du åbne?
Ja.
Salat også. Ah, ikke helt.
ไอ เอา Ved du hvad? Man skal kun vælge forret først, ikke også? Eller hvad?
Nej, jeg har vælger, hvad jeg vil have over det hele.
Nå, okay. ว้าว จานแรกมาแล้วค่ะทุกคน โอ้คริสเตียนจัดแล้ว งับ โอ้ สลัดทูน่ามาแล้วค่ะทุกคน ง่ำก่อนนะคะ โอ้โห มาพร้อมกันเลย อือหือ
Værsgo.
เวทาก
Kan du komme over?
เวทประคำทุกคน
Du må gerne være noget af spare ribs. มาถ่ายรูปเลยยัง
Ja,
โอเค
det har jeg.
Sådan her.
หม่ำหม่ำ
อืม Du har bestilt varmekød.
หม่ำอีกแล้วนะทุกคน
Jeg har fundet ud af, hvordan man bruger en hånd til at bruge chopstick.
Spørg dem, om de har børne.
อืม Du skal bestille børnebestik.
Børne spiser bestik. อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรยาวมะเขือยาว <laughs> นึกไม่ออก Ik tror jeg gerne. Har du bestilt? Ja, jeg har bestilt. Du har bestilt før den.
Jo, jeg bestiller laks der. Jeg bestiller laks. Jeg vil også gerne smage.
สั่งก่อนไม่ใช่เหรอ หรือมันย่างไม่เสร็จ
โอ้โห อือหือ ทุกคนดูนี่ดูนี่น่าอร่อยมาก
แสดงว่าครั้งละสองชิ้นใช่ไหมเนี่ย
อย่า
Så det
ดูนี่
อ๋อ ชาลี
ทำไมเราหั่นไม่เป็นแบบนี้มั่งอ่ะเวลาเราหั่นจะกินเอง
มันเป็นแบบไหนล่ะ
หยาบคายมาก
อยู่ที่มีดเราไม่
อร่อยมากทุกคน Det der, det er nok mor, der bestiller.
เอาลามมะเขือแอน
Ja, ja. Christian.
เฮ้เฮ้เฮ้
อร่อยมากทุกคน Har du bare? Hold op. Chili mayo จ้ะไป อร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เวลาคนจะลดน้ำหนักไงเขาให้รอ20 นาที
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริง ถ้ากินอาหารตัวเองหมด
จานที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นี่ อ๋อ อันนี้คือลิงไง คือลิงบอลเหรอ ลูกชิ้นไก่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
เรามีอะไรเหลือลูกชิ้นแล้วก็ลามมะเขือใช่ไหม
ไม่เป็นไร ป่านย่ากินแทนแล้ว
อันนี้อยากกินครึ่งหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้อยู่ ถนนคนเดินโคเปนเฮเกนแล้วนะคะ สตอยเนี่ย เทศกาล แสงสีเสียงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีหน่วยงาน ส่องไฟขึ้นบนฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็ ร้านค้าเขาก็จะประดับตกแต่งไปด้วยดวงไฟต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นเป็นนิวเฮานะ เป็นแลนด์มาร์คของเดนมาร์กเลยนะ รอเด็กๆอยู่ เด็กๆไปดูร้าน souvenir เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นป้ายบอกว่า Copenhagen Lights Festival นะคะ เด็กๆอยู่ในร้าน souvenir ดูเด็กสองคนเข้าไปในร้านขายของที่ระลึกแล้วไม่ยอมออกมาเลย ไม่รู้ดูอะไรกัน
Den er her til den 25.
โคเปนเฮเกนยามค่ำคืน ร้านค้าปิดหมดแล้ว แต่ชาวโคเปนเฮเกนก็พากันออกมาเดินนะคะ ดูช็อป อย่างสวย โรเร็กซ์ วัยรุ่นชาวโคเปนเฮเกนก็พากันออกมาดื่มด่ำชีวิตราตรียามค่ำคืนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์วัยรุ่น แล้วทุกคนเขาจะพากันออกเที่ยวนะคะ เช้าวันอาทิตย์ทั้งวันเขาก็จะพักผ่อนก่อนที่จะเริ่มต้นวันทำงานวันจันทร์นะคะยิงไฟแสงไฟกันใหญ่ จะเป็นบาร์ข้างทางอย่างนี้ด้วยนะคะเย้น่าจะเป็นประมาณนี้มั้งคะทุกช็อปต่างๆเขาก็จะเปิดไฟค้างไว้ ก็ไม่เคยมา <laughs> ไม่เคยมาเที่ยว พี่สาวชวนมา ถึงได้รู้ว่ามีเทศกาลแบบนี้ด้วยร้านอาหารนะคะ ยามค่ำคืน นี่ห้างอีลุ่ม ตอนนี้เป็น ของ ครอบครัว จิราธิวัฒน์นะคะ เขามาซื้อ เทคโอเวอร์ตั้งหลายปีแล้วแหละ โอ้โห อันนี้ไฟแจ่มเลย
รูปนี้สวยเลย
อ๋อ ที่ไหนเนี่ย โอเคได้ไหม ถ้าเราออกซอยนี้มันก็จะไปเหนือปวดใช่ไหม นู่น ตามแสงไฟไปก่อน <laughs>
ไอ้ตึกที่เราเดินผ่านที่ แถวร้านอาหารน่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วใช่ไหมที่มันเป็นหลายๆสีนะ
ถ่ายแล้ว อย่า
แอร์ เป็นถ่ายรูปเห็นไหม
ไม่น่าจะเห็นดูวิดีโอดิ วิดีโอยังมัวขนาดนี้เลย Eva er tørstig.
Thirsty.
Ja. Skal lige finde.
สุดสายนู่นน่ะเซเว่นอีเลฟเว่น
Ja.
ที่ for end så der er 7-Eleven And then I have to
แสงเต็มไปหมดเลย โอ๊ย <laughs>
วันนี้ถือว่ามากิน แล้วเดี๋ยวเรากลับไปทำการบ้านวันไหนลมอากาศดีกว่านี้ค่อยมาเดิน เราไปเดินตามจุด
นี่ดูเฟซเราดิ ดูชุดเฟซเราดิ <laughs> อย่า Det er meget mørk. สวยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายว่าป่าดูก่อน นี่ทุกคนเขาทำโคมสีไฟตกแต่งด้วย สวยใช่ <laughs> อ๋อวาเลนไทน์ใกล้จะมาถึงแล้ว ดูร้านนี้สิทุกคน เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แห่งวันวาเลนไทน์
Valentin.
ดีวาเลนไทน์ ดูสิทุกคน เออ คริสเตียนนั่นน่ะมัวเต้นจนปวดขานะห้างนั้นน่ะ <laughs> โอเค
Ved man altid gør nogle gange, når jeg skal på vej et sted hen og nede.
Hvad siger du? Valentin!